ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด อำเภอกอมเลียงครับฝั่งประเทศกัมพูชา ซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดพระตะบอง ตรงข้ามนั้นก็คือ บ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนของไทยครับ เขาใช้เขตแดนโดยใช้คลอง คลองธรรมชาติมาตั้งแต่สระแก้วอะไรมา ลงทะเล น่าจะ แล้วก็กลายเป็นเขตแดนฝั่งนี้เลยอยู่กัมพูชาที่เมียนคุมอย่างนี้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
<laughs> ทำทำช่องอ่ะ
นี่คุณคุณคุณกัมพูชาครับ
คนไทย
ผมคนกัมพูชา
โอ้เหรอ
พี่คนไทยเหรอ
ครับ
อ๋อนี่ลายสดๆเลยนะพี่นะ
อ่า <laughs> น่ะก็พูดพูดไทยได้
ถ้านี่ลายเนาะ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวตอนค่ำๆผมจะออกมาหามอเตอร์ไซค์ที่เขาพูดพูดไทยได้เที่ยวอยู่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูเดินดูในตลาดใกล้ๆก่อน สวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยว อันนี้คือตลาด
ตลาดอะไรตลาดแมนครับ
อันนี้ตลาดสดใช่ไหม
ครับผม
แล้ว
ตลาดจำหนอดรถ
เมืองเมืองนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่เลย ใหญ่
น่าจะใหญ่กว่าปอยเปตนะ
โอ้
อันนี้คืออำเภอกอมเลียง
อำเภอกำเลียงครับ
จังหวัดพระตะบอง ขอบคุณนะครับ
จังหวัดครับครับผมจังหวัดปัตตานี
อันนี้มาทำงานหรืออยู่แถวนี้ครับ
เตมาเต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 อาเจ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินดูก่อน น้องเขาคุยไทยได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเดินดูในตลาดก่อนนะครับนะดูตอนเช้าว่าเขาขายอะไร อันนี้น่าจะเป็น ข้าวเปียก ข้าวเปียกหรือก๋วยเตี๋ยวประมาณนั้น ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เตาถ่านฮะ อ๋อ อันนั้นก็น่า น่าจะเหมือนกัน รับแลกเงินด้วย เงินไทยเงิน มีผลไม้ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เขาคุยมาผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อันนี้ผมก็คงจะเดินในตลาดนะ เขาบอกว่าเป็นตลาดใหญ่มาก นี่ใช่ไหมทุเรียน บางบางโลกยังเหมือนเขียวๆเหมือนทุเรียนไม่แก่มากเท่าไหร่ ฝั่งเขาก็มีกินแล้วนะครับ เงาะออกแล้วครับ ณ ตอนนี้ก็คือ ต้นเดือนเมษายนมีเงาะออกแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นร้านขาย น่าจะทองจริงนะมั้งครับ โทรศัพท์กับทอง เดี๋ยวผมจะเดินพาเดินดูในตลาด งานเป็นยังไง อย่างของปอยเปตมันก็จุกอยู่แค่หน้าด่านนะ ดูมีคนเยอะรถก็พลุกพล่าน อันนี้ก็ น่าจะเป็นกระจาย เป็นตลาด สินค้าก็แบบเดียวกัน อันนี้เงินเขาเป็นมัดเนี่ย <laughs> มัดมัด ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นร้านแลกเปลี่ยนเนี่ยหนึ่ง ยู เอส หนึ่ง หนึ่ง ยู เอส sell on คือซื้อเข้าขายออก หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ อ่าเอ้ยหนึ่งหนึ่งอะไร มันใช่เหรอ buy in สี่พัน อันนี้เป็นร้านร้านแรกแลกเงิน มาเดี๋ยวผม อันนี้ก็เป็นซอยเป็นที่พักอพาร์ตเมนต์ธรรมดา ร้านขายโจ๊ก รถทางนี้ เขาก็ยัง วิ่งวิ่งคนละแบบกับคนอื่น บ้านเรา นี่ก็ สินค้า ลำไยก็ออกเยอะแล้วนะครับ ลำไยลำไยใหม่ด้วยมั้งหรือยังไงไม่ลำไยใหม่ด้วยครับ ไม่เห็นหรือเปล่าว่าเขา ทุเรียนออกขาย ทุเรียนคน <laughs> ออกหัวปีครับนี่ลำไยลำไยก็ออกแล้ว ทุเรียนลำไยเงาะ ผลไม้ตามฤดูกาลเริ่มออกแล้ว อันนี้เป็นท่ารถโดยสารครับ เป็นท่ารถโดยสาร นี้เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าเข้าในตลาด นี่ก็ ตรงข้ามก็คือคาสิโน คาสิโนโรงแรมที่ผมพัก ชื่อคาสิโนฟาร์มาซีก็ชื่อชื่อแปลกๆเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าในตลาด จะเป็นน่าจะเป็นตลาดสด อันนี้ก็ อำเภอกอมเลียงนะครับจังหวัดพระตะบอง อันนี้เป็น ท่ารถตู้ไปแต่ละที่ ของกัมพูชา อันนี้มัน เดี๋ยวนะครับ มันใช้ Google เป็นภาษาคำแปล ผมจะลองใช้ดูว่ามันแปลได้ไหม เดี๋ยวนะ ผมจะลองแปลภาษาดูแปลได้ไหม